สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับรายการขมิบฮาวันนี้ จะพาทุกคนมาฮากับเรียกรรมสุดแสบแบบเกรียนๆของแก๊งขมิบ ก่อนอื่นเลยมาชมตัวอย่างก่อนดีกว่าค่ะ
Okay. Hey you. คุณป้าจะมาช่วยหนูก่อนไหมคะ อุ้ยร้อนมากเลยอะอุ้ยน้องช่วยพี่กวาดหน่อย ไปไหนไปไหน ไปไหนมาอ้าวคิดถึงจังเลย
นี่แค่ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะเนี่ย เรามาหักกับสถานการณ์แรกกันเลยดีกว่า
กับข้าวไหมคะกับข้าว
กับเรื่องขายของ
กับข้าวแม่คนสวยมาแล้วจ้า
โอ้โห
อุ๊ย
แต่งหน้าซะน่ากลัวเลยนะแม่สาวขมิบ
พี่คะ กับข้าวไหมคะ
ถ้าเกิดท่านผู้ชมบังเอิญไปเจอกับแม่ค้าเข้ามาขายของให้กับท่านผู้ชมแบบนี้
อร่อยมากเลยนะคะ ถุงละไม่แพงค่ะ 50 บาท
ท่านผู้ชมจะรับมือกับสถานการณ์นี้ยังไงเนี่ย เราไปดูกันดีกว่าค่ะ
ค่ะพี่ เอาเถอะค่ะ สวยเหมือนหน้าตานะคะรสชาตินี่อร่อยเหมือนหน้าตามากเลยนะคะเหรอคะแน่ใจเหรอคะสวยไหมคะ เหมือนแพนเค้กนะคะ คะกับข้าวไหม
แกจะมั่นใจในการแต่งตัวมากเกินไปแล้วนะ
กับข้าวไหมคะพี่
และขายกับข้าวชุดนี้ใครจะมาซื้อของแกเนี่ย
กับข้าวอร่อยอร่อยไหมคะ ถูกๆเลย
น้องบ้าใช่ไหมคะเนี่ย
จ้า
เดี๋ยวก่อนนะ
กับข้าวไหมคะ
ดูสีหน้าพี่เขาด้วย
กับข้าวไหมคะ
ก่อนจะไปขายกับข้าวพี่เขาเนี่ย
เชิดใส่เชิดใส่
นี่แกยังกล้าเชิดใส่พี่เขาอีกเนาะ
ขอร้อง
โอ๊ย
ขอร้อง
นี่แกไปขวางทางเขาเลยเหรอเนี่ย
พี่จะลองกินนะ
น้องเขาไม่ถีบแกก็บุญแล้วนะ
ไม่
แต่ว่าฉันว่าน้องเขากลัวแกมากๆเลยอะ
แกล้งน้อง น้องอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่ง
อุ๊ยน่ากลัวมากเลยค่ะพี่
อย่าเพิ่งไปค่ะอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปค่ะอย่าเพิ่งไปค่ะ เชิดใส่ไม่สวยแล้วยังทำอย่างนี้เอง ข้าวไหมคะ
แก
เอาเถอะค่ะ
พี่เขาบอกว่าเขาไม่เอาว่ะ
อร่อยนะคะ คุณน้าคะอร่อย
ก็บอกว่าไม่เอาไม่เอาไงคะน้อง
อร่อยนะคะ โอ้เชิดใส่ค่ะ คุณพี่พี่สวยไหมคะ สวยไหมคะ สวยต้องแพนเค้กเค้กเค้กไหมคะดูหน้า
ฉันว่าแกหน้าเหมือนเค้กมากกว่านะ
ถูกไหมคะโอ้สักถุงนะคะสักถุงไหมคะ โอ้ยไม่ซื้อยังไม่สวยอีกอารมณ์เสีย อร่อยนะคะ
โอ๊ย ฉันละกลัวพี่เขาทืบแกจริงๆเลย
คุณพี่คะ คุณพี่คะ
ไปตามตื้อเขาอยู่ได้
คุณพี่เคยเห็นนี่ไหมนี่คุณพี่ดูนี่ดูดิดูหน้าหนู
นี่แกยังกล้าไปทำหน้าน่ากลัวใส่พี่เขาอีกเหรอเนี่ย
คุณพี่อะ
อายเขาบ้างไหม
เสียใจอะ ให้ชิมฟรีค่ะพี่คะหนูไม่ได้บ้านะคะ หนูขายของค่ะพี่
พี่ว่าน้องบ้านนะครับ
สวยสวยเหมือนแพนเค้กค่ะคุณพี่มองหน้าหนูสิมองหน้าหนูก่อน
โอ๊ยฉันละปวดหัวแทนพี่เขาจริงๆเลย
คุณพระ ชิมไหมคะพี่
เรามาดูพี่ผู้ชายคนนี้กันบ้างดีกว่า
อร่อยนะคะ หนูสวยไหม สวยไหมพี่หยุดมองหน้าหนูก่อน
แหม ทำไปได้
แล้วทำให้หนูสวยไหมคะพี่ หนูสวยไหมคะลองสักถุงไหมพี่
พี่เขาหัวเราะใหญ่เลยอะสงสัยพี่เขาจะชอบของแปลกกว่าแก
เสียใจอ่ะ หนูสวยปะเนี่ย สวยอยู่สวยอยู่ สวยกว่าอังปะ มองหน้าหนูก่อน ดูสิ แล้วก็เดินหัวเราะไปไม่ใช่หนูอุดหนุนเลย เสียใจนะเนี่ยรู้เปล่า
ฉันละปวดหัวกับแกจริงๆเลยพี่สาวขมิบแกแต่งหน้าตาน่าเกลียดขนาดนี้ไปขายของ แล้วใครเขาจะมาอุดหนุนซื้อกับข้าวแกล่ะ แล้วกับข้าวที่แกไปขายเขาเนี่ย สาบานนะว่ากินได้ ถ้าเขาซื้อขึ้นมาจริงๆอะก็จะทำยังไงเนี่ย มุกขมิบหยิบมาค่ะ ตอนรักษาไม่หายให้1,000
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นอะไรมาคะ
คุณหมอครับพอดีลิ้นผมมันรับรสอะไรไม่ได้ครับคุณหมอช่วยดูให้หน่อยครับ
รบกวนขอดูลิ้นหน่อยค่ะ คุณพยาบาล หยิบยากล่องที่20ให้คนไข้ทาน3หยดค่ะ รบกวนคนไข้ทานยา3หยดนะคะ
อืมหมอ นี่มันยาใส่แผลนะหมอขมคอเลยเนี่ย
No.
ยินดีด้วยค่ะลิ้นคุณเป็นปกติแล้ว ขอเก็บค่ารักษาพยาบาล500 บาทค่ะ
ฮะนี่ผมหายแล้วเหรออ๋อ นี่โดนอีกแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวต้องเจอกันใหม่ละไม่ยอมไม่ง่ายหรอก
สวัสดีค่ะวันนี้เป็นอะไรมาคะ
อ่า สมองผมไม่ค่อยดีนะครับจำอะไรไม่ค่อยได้เลยหมอ
ขอโทษนะคะ คุณพยาบาล หยิบยากล่องที่20ให้คนไข้ทาน3หยดค่ะ รบกวนคนไข้ทานยา3หยดนะคะ
เฮ้ยหมอ นี่มันยาใส่แผลด้วยผมทานครั้งที่แล้วนะหมอเนี่ย
ยินดีด้วยค่ะ สมองคุณเป็นปกติแล้ว ขอเก็บค่ารักษาพยาบาล500
ฮะ
บาทค่ะ
โดนเยอะเหรอเนี่ย โอ้ โดนครั้งที่สองแล้วเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ใช่วะ ครั้งที่สองแล้ว เดี๋ยวต้องมีอีกครั้งหนึ่ง ลองดูจะไม่ได้ให้มันรู้ไป
สวัสดีค่ะวันนี้เป็นอะไรมาคะ
หมอช่วยดูตาผมหน่อยครับตาผมมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยอะ
ขอโทษนะคะ คุณหมอขอดูตาหน่อยค่ะ ต้องขอโทษจริงๆนะคะ ทางเราไม่สามารถรักษาโรคตาของคุณได้ค่ะ เดี๋ยวหมอจะคืนเงินชดใช้ให้คุณ
Okay.
1,000 บาทค่ะ
ครับ
พยาบาล เอาเงินชดใช้ให้คนไข้ 1,000 บาทค่ะ
หมอ นี่เป็นแบงค์20นะหมอมันไม่ใช่แบงค์พันช่วยเขียวนี่แบงค์20นี่
ยินดีด้วยค่ะ ตาของคุณเป็นปกติแล้ว
ฮะ
ขอเก็บค่ารักษาพยาบาล500
ฮะ
บาทค่ะ
อีกแล้วเหรอ
ค่ะ
โดนอีกแล้วเหรอเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
3 ครั้งแล้วเนี่ย ยังโดนอีกไม่ไหวแล้วเนี่ยไอ้ตัวข้างๆขึ้นมาผุบผุบโผล่โผล่ผุบโผล่อยู่นั่นแหละไม่มีสมาธิเลยอะไรวะเนี่ย ไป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 กลับกลับกลับ
เรามาหากับสถานการณ์ต่อไปกันเลยดีกว่า กับเรื่อง กวาดขยะเออแม่สาวขมิบทำท่าเซ็กซี่กวาดขยะซะขนาดนี้ เราไปดูกันดีกว่าว่าชาวบ้านที่เขาพบเห็นเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไง
โอ้ยใบไม้เยอะมากเลยนะคะพี่ช่วยกวาดหน่อยดิ
ไม่ปฏิเสธหน่อยเหรอคะพี่
โอ้ย เลิศเลยพี่อะ กวาดให้หมดเลยนะ โอ้ยทำไมใจดีอย่างเงี้ย
ว่างครับว่างครับ
โอ้ยว่างเหรอ
พี่เขาคงว่างจริงๆแหละแกถึงมาช่วยกันเนี่ย
ดีอ่ะไม่ได้ไปไหนเหรอ กวาดน้ำได้ไหม
หูยยอมใจพี่เขาเลยอะแก
โกยโกยแล้วก็ทิ้งทิ้งทิ้งนะ
แหมทำกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ ว่าแต่น้ำใจพี่เนี่ยสุดๆไปเลยอะ เรามาดูพี่คนนี้กันบ้างดีกว่า
พี่ระวังเหยียบขี้ฝุ่นนะพี่ ช่วยหนูกวาดหน่อยดิพี่
เฮ้ย
ช่วยหนูกวาดหน่อยดิ
พี่เขาถึงกับงงไปเลยอะแก
โอ้โหดีมากเลยพี่
แต่ว่าไปแล้วพี่เขาก็ใจดีช่วยแกเนาะ
หน้าตาหล่อและยังใจดีอย่างเงี้ยมาช่วยหนูกวาดจะไปไหนคะเนี่ย
ครับ มาซื้อหนังสือให้น้องไปสอบราชการ
อ๋ออุ้ยใจดีอีกโอ้โหขอให้น้องได้ราชการนะคะ ช่วยหนูกวาดเนี่ยได้แน่นอนเลย
ไม่ งานรายการอะไรเนี่ยรายการอะไรเนี่ยรายการอะไรเนี่ย
เอาแล้วพี่เขาเริ่มสงสัยแกแล้วอะ
ไม่งานอะไร
ไม่มีงานอะไรเลยหนูมากวาดเฉยๆแหละ
ไม่ประโยชน์ไม่ประโยชน์เรื่องอะไร
ฮะไม่มีประโยชน์อะไรเลยค่ะอยากจะกวาดหนูเครียดพี่
เออไม่เป็นประโยชน์เลยนะแก
โอ้ยคุณย่าคุณป้าจะมาช่วยหนูกวาดไหมคะโอ้ยร้อนมากเลยค่ะ หนู กวาดสวยๆหนูสวยใช่ไหมคะ อุ้ยสวยจริงค่ะป้า
โอ๊ยป้า พลาดและไปชมมันเนี่ย
เอ้าไม่ดีเหรอคะสวยแล้วมากวาดขยะไม่ดีเหรอคะ
ดีลูกดี
ไม่
ดีครับแต่ว่าเราไม่ถือเนื้อถือตัวเป็นการดีของเรา
โอ้ย
ดูมันจะเขินเยอะไปไหมเนี่ยฉันอายแทนป้าเขาเลยนะ
ขามาคนเดียวค่ะ นะคะ ใบไม้ร่วงเยอะเลยพี่ช่วยกวาดเลยดิ โอ้ยโอ้ค่ะผมช่วยกวาดได้ใช่ไหมคะโอเคเลยค่ะโอเคค่ะโอ้ยเลิศเลยค่ะพี่ที่พี่ช่วยกวาดนะคะโอเคผลไม้ค่ะโอเคค่ะ
นี่แกไปยัดเยียดพี่เขาให้ช่วยเลยนะน่ะ
กวาดเลยค่ะกวาดมากองรวมกันค่ะกวาดกองรวมกันเลยค่ะโอเคค่ะพี่โอ้ยโอ้ยโอ้โหหล่อเล่นใจดีอีกนะคะพี่
และดูพี่เขางงกับการกระทำแกมากเลยอะ
แม่สวย สวย โอเคปะคะ
เออสวยสวยใสไร้สติไปเลยอะแกน่ะ
สวยใช่ไหมเนี่ยอ้าวยังไม่ดีเหรอคะ อ๋อสวยๆมากวาดถนนบ้างจะเป็นไรใช่ไหมคะ เลยค่ะมากวาดเลยค่ะ ช่วยหนูกวาดหน่อยหนูกวาดมาเยอะแล้วอ่ะแบบไม่มีใครช่วยเลยอ่ะ
เออ พี่ว่าพี่มาทำอะไรอยู่เนี่ย พี่งงจัง
ระวังเปื้อนนะคะขี้ฝุ่นเต็มเลยค่ะพี่ช่วยกวาดหน่อยสิคะอุ้ยน้อง พี่กวาดหน่อยโอ้เหนียวฮะไปไหนไปไหน อ๋อไปส่งผลผันอ๋อ
น้องเขารีบไปแกปล่อยน้องเขาไปเถอะ
บ๊ายบายโชคดี
เรามาดูน้องนักเรียนคนนี้กันบ้างดีกว่า
น้องไปไหนอะ ฮะมานี่มานี่
นี่แกจะไปแกล้งน้องเขาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
นี่มานี่ อ่ะถือ
เอาอะไรของพี่ครับเนี่ย
ช่วยพี่กวาดหน่อย โอ้ยมันเยอะเหลือเกินใบมงใบไม้นะ
เฮ้ย แต่น้องเขาก็มาช่วยแกกวาดว่า
เอ อดีเนี่ยเลี้ยงง่ายนะเนี่ยเราเนี่ยอ่ะ เออกวาดกวาดกวาด
แต่หน้าน้องก็เนี่ยทำแบบงงๆนะแก
น้องว่าพี่กวาดเซ็กซี่ป่ะน้อง น้องพี่เซ็กซี่ป่ะ น้องโหน้องไม่พูดกับพี่เลยอ่ะ
รีบกวาดเถอะครับพี่
โอ้โหน้อง น้องว่าพี่เซ็กซี่ไหม
โอ๊ยฉันละปวดหัวกับท่ากวาดขยะของแกจริงๆเลยนะ คิดว่าท่ากวาดขยะของแกเนี่ยสวยแล้วเหรอ และยังจะไปชวนคนอื่นเขามาช่วยกวาดอีก
ป้าจะมาช่วยหนูกวาดไหมคะ
แต่ฉันว่านะ เขาก็มีน้ำใจมาช่วยแกกันนะ ช่วยแบบงงๆกับการกระทำของแกแม่สาวขมิบมุกขมิบหยิบมาค่ะ
อืมอืม
ตอนดูหนัง
เฮ้ยชินจังช่องไหน
ช่องไหนใจจินจัง
อ่ะเปิดผิด8 ครั้ง
ช่องเก้าสตีไหน
อ่ะไม่ใช่ช่องนี้
ช่องอะไร
เอ่อช่างแม่งมันไป
โอ้ย
<laughs> อืม
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ฮะ
คือ
ร้องเพลงอะไรเนี่ย
อืมช่างมันเถอะคือมีเรื่องจะมาปรึกษาหน่อย
ต่อปรึกษาอะไรปรึกษาอะไร
เออ คือแต่ว่าจะชวนน้องหมวยดาวคณะไปออกเดท
สวยๆคนนั้นน่ะนะ
อ่า
โอ้
เออแต่ไม่รู้ว่าจะพาไปกินข้าวหรือพาไปช้อปปิ้งไง
ไม่ต้องเลยไม่ต้องพาไปทั้งกินข้าวทั้งช้อปปิ้งอ่ะ มึงดูหนังก่อนเลย
อืม เออเราเอาเป็นหนังรักหรือหนังตลกดีวะ
หนังหน้ามึงอ่ะหน้ามึงอ่ะ
หนังอะไรนะ
หนังหน้ามึงอ่ะ
หนังอะไรนะ
หนังหน้ามึงอะแหละแหมจะทำไปชวนเขา
อื มหืม
แอมยาแอม
อืม
บ้าปะเนี่ย
ไปไหน ไปไหน
กูหายใจไม่ค่อยออก เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ นี่แค่ช่วงแรกเท่านั้นยังฮากันขนาดนี้ แต่ความฮาของเรายังไม่หมด
ช่วยพี่กวาดหน่อย
พักดื่มน้ำกันก่อนแล้วกลับมาพบกันนะคะ มุกขมิบหยิบมาค่ะ ตอน
โอ้ยมันร้อนอะไรอย่างนี้เนี่ยตับจะแตกเป็นลมแล้วเนี่ย
ต่อราคา
ร้อนอย่างเงี้ย
พี่ตั้ม
อะไรอย่าเพิ่งมากวนใจร้อนไฟก็ดับมึงดูดิเนี่ย
หนูมีอะไรจะมาบอก
ถ้ามาเมาเรื่องไร้สาระนี่กูด่าอย่างเงี้ยตอนเนี้ย
ไม่อะไรสาระเนี่ยหนูไปเจอรองเท้าคู่หนึ่งมามันสวยมากๆเลยอ่ะหนูชอบมากเลยโอ้โห
ทำไมแล้วไงต่อ
อ่ะหนูก็ไปซื้อมาแต่คู่นึงอ่ะต้อง 4,000 แน่
4,000
แต่หนูอ่ะต่อกันเหลือ 2,000 เองนะ
เหลือ 2,000 เองเหรอโหแกต่อยังไงวะเนี่ยแต่แบบมันแพงมากเลยอะ
สวยสวยมาก
ไหนวะขอพี่ดูหน่อยดิ
นี่นี่นี่
แพงขนาดนี้มันต้องสวยมากเลยตัวท็อปปะวะ
ตัวท็อปเลยนี่ เป็นไง
อะไรวะเนี่ยนี่
ขาวหนู
4,000เนี่ยนะ 4,000 4,000 จริงเหรอ
สวยไหม
4,000 แล้วแบบอีกข้างนึงไปไหนอะ
เอาก็หนูซื้อมาแค่ 2,000 มันก็ได้ข้างเดียวดิพี่ถ้าสองข้างมันก็ 4,000 หนูข้างเดียวพอ
มึงนี่โง่กับบ้ารวมกันเลยเนาะมึงบ้าปะเนี่ยซื้อมาได้ไงรองเท้าเนี่ย 4,000 อย่างเงี้ยนะตลาดขาย20 บาทเนี่ยก๊อปอีกต่างหาก
เอาก๊อปเหรอ
โอ๊ย
ก๊อปอะไรอะพี่
แล้วมันใส่กล่องอะไรมาให้มึงเนี่ยอะไรเนี่ยเต็มไปเลยเนี่ยอะไร
เอา
โอ้ยเสียเวลาร้อนหงุดหงิดนะเนี่ยรู้ไหม
ไม่สวยนะ
สวยบ้าคอบอคอแตกอะไรของก๊อปอีกต่างหากไปปัญญาอ่อนไกลไป
ของก๊อปเหรอเนี่ย
ไฟก็ไม่มามึงไม่ไปใช่ไหมกูจะไปเอง
ไปเลย
ร้อน
สวย ลองใส่ดิ ว้าสวยเลย
เรามาหากับสถานการณ์นี้กันเลยดีกว่า กับเรื่อง
ไป
เด็กดื้อถ้าคุณผู้ชมไปพบกับเด็กร้องนอนดิ้นอยู่กับพื้นแบบนี้เนี่ยแถมร้องไห้เสียงดังโวยวายอีกซะด้วย คุณผู้ชมจะรับมือกับเหตุการณ์แบบนี้ยังไงเนี่ย แต่ว่าเราไปดูคนแถวนั้นกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ว่าเขาจะมีสีหน้ายังไง
เดี๋ยวค่อยไปเอามา อย่าไปยุ่งกับเขา
แกเป็นอะไรของแกวะน่ะ
ขอโทษนะคะ
อายชาวบ้านชาวช่องเขาไหม
อย่าไปยุ่งกับเขา
นี่แกอย่าไปวุ่นวายกับพี่เขาละ
กลับบ้
น กลับบ้าน
ว้ายไอเด็กขี้แย่ ผมว่าอาการหนักแล้วนะครับ
อายเขา
ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ
กลับบ้าน
สังคมไทย
โอ้อายเขาไหมเนี่ย
นี่แกไม่อายคนอื่นเขาบ้างเลยใช่ไหมเนี่ย นี่ก็โหดร้ายซะเหลือเกินนะ
เงียบเดี๋ยวนี้ ลุก
อุ๊ย
คนมอง
น่าสงสารน้องเขาจังเลยอ่ะ
ทำไมชอบ
นี่แกใจร้ายชัดๆเลยนะเนี่ย
โอ้ ย ลุกขึ้นอายเขา
น่าสงสารจังเลยอ่ะ
โอ้ย ไปโอ้ย
โอ๊ยนี่มันนางมาร้ายชัดๆเนี่ยทำเด็กได้ลงคอ แก๊งรักเด็กชัวร์เลยอ่ะตัวเอง
คนมองเต็มเลย ลุกแล้วคนมาเต็มเลยเขามองอย่ามานั่ง
แกดูสายตาพี่เขาสิมองแกด้วยความประหลาดใจสุดๆนะ เฮ้ยว่าแต่แกลงทุนถึงกับนั่งกับพื้นเลยเหรอ
มองเต็มเลยเนี่ย จะเอาอะไร
น้องไหวไหมคะเนี่ย
จะเอาอะไรจะซื้ออะไร
พี่คะอย่าไปสนใจมันเลยมันน่ะบ้า
มันจะ
นี่แกอย่าไปยุ่งกับน้องเขาเลยนะ หนูไม่เกี่ยวนะพี่ อ้าวแม่เขามาแล้วตัวใครตัวมันแล้วกันนะ แต่ฉันว่าแกน่าจะโดนสักทีนะเนี่ย
ซื้ออะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยซื้อ กลับเดี๋ยวนี้ มันซื้อนะ
ฮาวะเพื่อน <laughs>
นี่แหละคนมองเต็มเลย
แจ้งตำรวจดีไหมเนี่ย
เร็วลุกขึ้น จะลุกไม่ลุกลุกเดี๋ยวนี้ เหนื่อยแล้วนะ
โอ๊ย นี่แกร้องซะจนสุดเสียงเลยนะ
ลุกเดี๋ยวนี้เลยหมดแล้วลุกเดี๋ยวนี้เลยลุกเดี๋ยวนี้เลยหมันไส้มากเลย ลุกเดี๋ยวนี้
นี่แกอย่าไปยุ่งกับพี่เขา
ขอโทษนะคะขอโทษขอโทษ
พี่ไม่เกี่ยวนะคะน้อง
นี่ ขอโทษค่ะหลบมาอย่าไปยุ่งกับเขากลับบ้านเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปซื้อ
แกอย่าไปวุ่นวายกับพี่เขาให้มากเลยพี่เขาก็กลัวเป็นเหมือนกันนะ นี่แกจะร้องไห้อะไรกันนะกันหนาเนี้ยแม่สาวขมิบไม่อายชาวบ้านชาวช่องกันบ้างเลยเนาะไปร้องไห้เสียงดังกลางที่สาธารณะแบบนั้นมันน่ารำคาญจริงๆเลย มุกขมิบหยิบมาค่ะ ตอนสัตว์อะไรกินเยอะ
เฮ้ย
อุ้ยอะไรพี่
มีอะไรจะถาม
ถามหนูเหรอ
ใช่มีอะไรจะถาม
ขอ
คำถามนิดหน่อย
ยากๆนะแบบง่ายๆนี่แบบหนูตอบได้หมดอ่ะ
เอารับรองไม่ได้ชัวร์ยากมาก
ยากมากเหรอ
ยากมาก
มา
สัตว์ อะไรเอ่ยกินเยอะที่สุดเลย ได้เปล่าได้เปล่า
เยอะที่สุดเลยเหรอพี่
เยอะสุดเลย
นี่ตรงนี้สัตว์
อุ้ย
นก น่ารักน่ารัก
แค่นกกินเยอะอะไรนักหนากินเม็ดแตงเม็ดข้าว เม็ดสองเม็ดมันก็อิ่มแล้ว
เหรอ
เออแค่นี้แหละ
ผิดเหรอ
เออ
งั้นต้องนี่เลย
อะไรอะไร
กินเยอะ สัตว์
อุ้ย
ช้างพี่
ช้างมันก็กินแค่อ้อยแค่กล้วยอ่ะมันก็กินแค่พืชมันกินพืชมันก็ไม่ได้เอาแบบกินเนื้อกินพืชกินทุกอย่างอ่ะอะไรที่มันมีกินหมด
เฮ้ยแต่ตัวมันใหญ่นะ อ๋อกินทุกอย่างเลยเหรอ
เอาใหม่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 
ทั้งเนื้อทั้งพืช
เออ
อ๋ออันนี้เลยสัตว์
อุ้ยอุ้ย
ฮิปโปพี่โอ้โหกินอย่างเยอะ ตัวก็ใหญ่
ฮิปโปยังไม่ถูก
ไม่ถูกเหรอ
มันก็อยู่ใต้น้ำอ่ะขึ้นมันบกมาบ้างอยู่ใต้น้ำบ้างมันก็กินไม่กี่อย่างฮิปโปอ่ะ
เหรอ
เออ คิดดูดี
ตัวใหญ่แล้วนะ
ๆนี่ ปิงเห็นบ่อยๆเลยแหละเห็นบ่อยมาก
เห็นบ่อยเลย
เออ
ว่าคิดไม่ออกแล้วพี่ยอมดีกว่ายอมมา
ดูดูดูใกล้ๆดูใกล้ๆตัด
อุ้ย
กูนี่แหละกินเยอะสุดละกินทั้งหมดแล้วเนี่ยบุฟเฟ่ต์แถวนี้กูฟาดเรียบหมดเลยเนี่ย ว้าวพูดแล้วก็หิว ว้าว ว้าว
บ้าไปแล้ว สติยังดีไหมเนี่ย
ว้าว ใจ สู้หรือเปล่า ไว้ ไม่บอกมา
เรามาหากับสถานการณ์นี้กันเลยดีกว่ากับเรื่อง นึกว่าพี่ปอง จะอะไรซะอีกล่ะคะเมื่อแก๊งขมิบเกิดทักคนผิดคิดว่าพี่ปองมาเดินร้องเพลง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มาดึงทำไมเนี่ย
แถมยังดันทำวิกผมเขาหลุดอีกซะด้วย
ออกจากวงมาเลยเนี่ย
เราไปดูกันดีกว่าค่ะ
โอ้ย หรือเปล่า
โอ้โห พี่ปองมาเองเลยนะเนี่ย
ไว้ บอกมา
แต่ฉันว่าแกนั่นแหละไหวไหม
โอกาสของทุก
ว่าแต่ดูไปแล้วแกก็คล้ายๆเหมือนกันนะพี่ป่องเนี่ย
ไม่ใช่ครับ เอ้า
หัวเป็นอะไรอ่ะพี่ป่องอายเขาไหมล่ะนั่น
บอกว่าจะถอดว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไหนใครถ่ายรูปมาไหนใครถ่ายรูป
พี่ไม่เกี่ยวนะคะน้อง
โอกาสของผู้กล้า
เฮ้ยแต่แกคิดว่าเป็นพี่ป่องจริงๆหรอ สภาพไม่น่าใช่เลยนะ ว้าย
น้องจะทำไมเนี่ย
พี่ป่องหัวเป็นอะไรเนี่ย
โอ๊ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
น่าเกลียดจริงๆเลยอะ
เอาดึงทำไมเนี่ย นี่มีมาใช่ไหมไหนมาถ่ายรูปมันมาไหนมาใครบอกมันนี่
โป่งจริงๆเปล่าวะแก
มาถ่ายรูปมาคนนี้มาไหนคนนี้มาไหน ไว้ ไม่บอกมา
โอ๊ยฉันว่าแกเริ่มอาการหนักแล้วนะพี่โป่ง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ เอ้า น้องจะดึงทำไม
โอ้โห คนเขางงกันหมดเลยอะ
พี่ป่วยอยู่น้องดึงทำไมเนี่ย
หัวพี่โป่งนี่น่าเกลียดมากๆเลยนะคะ
ไปไหนไปไหน มาถ่ายรูปด้วยกันนะ โป่งเปิดไหนมาถ่ายรูปด้วยกันมา
น่ากลัวพี่โป่ง
ดึงทำไมเนี่ย ไปไหนไปไหน โอกาสของผู้กล้า
นี่แค่เสียงร้องแกนะเนี่ย คนเขาก็หันมามองกันหมดแล้วอะ
ใช่ จะดึงทำไมเนี่ย
เฮ้ย หัวพี่โป่งเขาเป็นอะไรเนี่ยขี้กากแน่ๆเลย
ไหนใครขอถ่ายรูปเมื่อกี้ไหน
คนเขางงกันหมดแล้วน่ะ
เฮ้ยดึงทำไมเนี่ย ของผู้กล้า
พี่ ไปไหนมาอ้าวคิดถึงจังเลย
แล้วน้องจะดึงทำไมเนี่ยพี่ป่วยอยู่เนี่ย ไหนใครดึงใครดึงเมื่อกี้ไปถ่ายรูปกันเลยมาไหนใครดึงเมื่อกี้
น่ากลัวแก
ดึงทำไม ไหว ไหมบอกมา
เสียงเพลงนี่พี่โป่งชัดๆใช่สิเนี่ยแหละพี่โป่งจำได้
อะไร ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
จำได้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปไหนล่ะ
พี่ป่องร้องอีกทีดิร้องเพลงเมื่อกี้
ใจสู้
นั่นไงชัดเลยพี่โป่งชัวร์ ว้ายเป็นอะไรกันเนี่ยน่ากลัวมากๆเลยนะ
แล้วน้องจะดึงทำไมเนี่ย พี่ป่วยอยู่ บอกว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่เดี๋ยวมาถ่าย ไปไหน
ว่าแต่สระผมบ้างนะคะพี่
มาถ่ายรูปกันเลยมาพี่ไปไหนเนี่ย
แหม
ไม่ใช่ครับ
พวกแกเนี่ยทำฉันปวดหัวจริงๆเลยนะเห็นแล้วมันน่ารังเกียจมากๆเลยนะสภาพแกเนี่ยไม่น่าจะใช่พี่โป่งนะน่าจะเหมือนคนบ้ามากกว่า ฮากันจนท้องแข็งกันเลยใช่ไหมกับวีรกรรมสุดกวนแบบฮาๆของแก๊งขมิบแล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะขอบอกเลยว่าจะต้องมีเรื่องฮาๆแบบกวนๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแน่นอนในรายการขมิบฮาทุกวันเสาร์เวลา 3 ทุ่มครึ่งแล้วกลับมาพบกันนะคะ หากคุณผู้ชมมีคลิปเด็ดคลิปฮาเต็มไปด้วยความซ่าที่จะมากระตุกต่อมฮาของพวกเราชาวขมิบอย่าเก็บไว้คนเดียวนะจ๊ะส่งมาหาเราได้เลยคลิปไหนได้รับการออกอากาศรับรางวัลจากทางรายการไปเลย 2,000 บาทแล้วส่งเข้ามากันเยอะๆนะคะตามที่อยู่ด้านหลังนี้เลย
หมอ สวัสดีครับ ถ่ายรูปเลยมา บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่จะมาดึงทำไมเนี่ยเดี๋ยวก็จัดคอนเสิร์ตให้เรียงคิวเลยเนี่ย